สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องหน้ากากกรองอากาศนะครับของ LG ที่จัดว่าดีที่สุดและใช้งานได้ง่ายที่สุด และกรองอากาศได้ถึงระดับ HEPA H13 Class กันเลยทีเดียว สามารถกรองฝุ่นละอองได้ถึง 99.95% นะครับพูดง่ายๆว่ามันกรองแบบระดับละเอียดมากๆ ก็คือ LG PuriCare Gen 1 นั่นเองนะครับ สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับจะมีซิลิโคนครอบปากและจมูกนะเป็นแบบ food grade อย่างดีเลย และ2นะครับแผ่นกรองอากาศ 2 ชิ้นด้วยกันเป็น HEPA Filter Class 13 นะครับอายุการใช้งาน 1 เดือนสำหรับการใช้งานทุกวันนะครับถัดมาก็จะเป็นแผ่นกรองอากาศด้านในนะครับก็จะแถมมาให้ 10 ชิ้นนะแนะนำให้เปลี่ยนทุกวันเหมือนกันเพื่อความมั่นใจในความสะอาดนะครับและอันที่ 4 ก็คือสายคาดศีรษะด้านหลัง ให้กระชับและไม่เจ็บหูนะเวลาใส่นานๆ อันที่ 5 คือถุงผ้านะสำหรับพกพา อันที่ 6 ก็คือสายชาร์จแบบ Type C 1 เส้น อันที่ 7 ก็คือคู่มือและใบรับประกันนะ ทั้งหมดก็จะมี 7 ชิ้นนั่นเองนะครับ ตรงหน้ากากด้านขวานะครับจะมีพอร์ตชาร์จแบบ USB-C และสายคล้องหูสามารถปรับระดับได้ มีความเหนียวและทนทานและยืดหยุ่นได้ดี ส่วนด้านในนะครับจะมีการบอกชื่อรุ่น และมีการระบุกำลังไฟที่ใช้ และช่องของพัดลมดูดอากาศทั้งสองฝั่งนะครับ ก็หน้าตาของหน้ากากประมาณนี้นะครับสำหรับด้านใน ส่วนตรงด้านล่างนะครับเป็นช่องของอากาศออกสำหรับการหายใจ ซึ่งด้านในจะมีลิ้นเปิดปิด ดังนั้นหายห่วงนะครับ ว่าอากาศภายนอกจะเล็ดลอดเข้ามาตรงจุดนี้ ตรงลิ้นนะครับจะเปิดเฉพาะตอนที่เราหายใจออกเท่านั้น และจะปิดทันทีเมื่อไม่มีลมหายใจของเราออกไปนะครับ ส่วนด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับจะเป็นช่องพัดลมดูดอากาศที่ผ่านไส้กรองมาแล้ว HEPA Class 13 และจะมีซิลิโคนครอบที่ปากและจมูกของเราอีกทีนะครับ มาดูในส่วนของตรงส่วนหน้ากากด้านหน้านะครับจะมีช่องพัดลม 2 ช่องนะครับ ตรงนี้สามารถเปิดเพื่อทำการใส่ไส้กรอง HEPA ได้นะครับ และมันจะแตกต่างกันตรงก็คือตรงด้านขวานะครับจะเป็นปุ่มควบคุมการเปิดปิดนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะไม่มีสวิตช์ใดๆเลย วิธีการใส่ไส้กรองนะครับ ดูตามคลิปได้เลยนะครับ จะมีสัญลักษณ์ลูกศรอยู่ แนะนำว่ามือต้องสะอาด หรือถ้าเป็นไปได้นะครับ หาที่คีบก็ได้นะครับ ก็จะดีเพื่อลดการสัมผัสนะครับ และใส่ให้ครบทั้งสองฝั่งตามคลิปได้เลยนะครับ ใส่เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นให้ไปใส่ตรงช่องพัดลมได้เลยนะครับ เพื่อให้พัดลมดูดอากาศที่ผ่านการกรองของ HEPA Class 13 นะครับ หยิบซิลิโคนครอบจมูกและปากออกมานะครับ สังเกตตรงคลิปแม่เหล็กทั้งสองฝั่งนะครับ ดูตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ประกบเข้าไปนะ มันจะดูดติดกับแม่เหล็กเข้ากับหน้ากากพอดีนะครับ และตรงส่วนด้านล่างของซิลิโคนนะครับ จะเป็นจุกล็อกนะครับ ดันเข้าไปที่หน้ากากได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นส่วนล็อกที่เป็นล็อกด้านล่างของหน้ากากนะครับ ใส่ไม่ยากนะครับ ดูแล้วทำตามได้เลยนะครับแผ่นกรองด้านในนะครับจะแถมมาให้ 10 ชิ้นนะครับ ซึ่งจะเอาไว้ใส่ซ้อนเข้าไปด้านในของส่วนซิลิโคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามรูปในคลิปนะครับ เพื่อป้องกันลมหายใจของเราเนี่ยให้มีการกรองออกไปด้วยนะครับ มาถึง step สุดท้ายนะครับ สายคาดศีรษะนะครับ ด้านหลังเนี่ยใส่ให้กระชับนะ ไม่ถ่วงหูและช่วยน้ำหนักของหน้ากากนะ เวลาคล้องที่หูเวลาใส่นานๆเนี่ยเราจะไม่เมื่อยหูมากนะครับ โดยหน้ากาก LG Purify Gen 1 รุ่นนี้นะครับจะสามารถปรับระดับพัดลมได้ 3 ระดับนะครับและมีเซ็นเซอร์ตรวจจับลมหายใจของเรา ถ้ากรณีเราหายใจถี่หรือว่ามีการออกกำลังกายนะครับจะมีการปรับ speed ของพัดลมให้เองอัตโนมัตินะครับส่วนการทำความสะอาดนะครับสามารถทำความสะอาดได้โดยตรงตรงส่วนซิลิโคนด้านในเลย สามารถฉีดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดได้เลยนะครับส่วนด้านนอกก็ฉีดได้เช่นกัน ฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดเบาๆนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากทำความสะอาดเองนะครับเขาจะมีขายเป็นกล่องนะครับเป็นชุด UV ทำความสะอาด แล้วก็เป็นเคสเข้าไปนะใส่เข้าไปได้เลย แล้วมันก็จะทำให้เราทำความสะอาดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ทั้งหมดนะ ถ้าใครสนใจก็ไปลองกดสั่งซื้อกันเองได้นะครับ และระยะเวลาในการใช้งานนะครับ ต่ำสุดก็คือ 4 ชั่วโมงถึง 8 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับการปรับความแรงของพัดลมนะครับ และเพิ่มเติมนะครับหน้ากากรุ่นนี้มี Gen 2 ออกมาแล้วนะครับ ราคาจะแพงกว่าประมาณสัก 1,000 กว่าบาทนะครับ แต่มีฟีเจอร์พวกลำโพง ช่วยในการคุยสนทนานะครับ แต่รู้สึกว่าจะไม่สามารถปรับ speed พัดลมได้นะครับ ก็คือใช้ AI ตรวจจับ speed พัดลมให้เองเลยอัตโนมัติ ทั้งนี้นะครับก็ลองไปดูเองแล้วกันนะครับว่าชอบแบบไหนนะ แต่โดยส่วนตัวแล้วราคาเท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเรามาสรุปกันนะสิ่งที่ผมชอบและไม่ชอบนะสำหรับหน้ากาก LG รุ่นนี้นะสิ่งที่ชอบก็คือใส่หน้ากากรุ่นนี้แล้วก็ไม่เหมือนพวกหน้ากาก 3M นะที่มันดูค่อนข้างอึดอัด แต่หน้ากากของ LG เนี่ยสามารถระบายลมออกได้ดี และใส่ได้นานมากกว่า 2-3 ชั่วโมง ตอนออกไปทำธุระข้างนอกเนี่ยถือว่าใส่ได้สบายมากๆเลย ตอนแรกเนี่ยเหมือนใส่หน้ากาก แต่พอใส่ไปสักพักนะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เพราะมันไม่อึดอัดเลย ข้อดีข้อนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับและส่วนถัดมาก็คือระดับการกรองระดับ HEPA Class H13 นะ ซึ่งถือว่าดีกว่าหน้ากาก N95 ด้วยซ้ำและมั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีการรั่วหรือว่า leak ออกมาภายนอกเหมือนหน้ากากทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าตามขอบเนี่ยมันจะไม่มีการซีลเหมือนกับเป็นตัวซิลิโคนนั่นเองนะครับ และข้อ 3 ก็คือการปรับระดับความแรงของพัดลมได้นะครับ ซึ่งมันจะดีมากๆเลยเวลาที่เราแบบว่ายกของหรือว่าออกแรงเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราหายใจได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะ และก็ดีตรงที่ว่ามันสามารถปรับได้อัตโนมัติได้ด้วย อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบนะ ก็มาดูในเรื่องของราคานี่ผมว่าอาจจะแพงไปนิดนึงนะสำหรับ LG Purify นะครับ Gen 1 เนี่ยก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท ถ้าจ่ายได้ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการใช้งานนะสำหรับอากาศที่ปลอดโปร่งปลอดจากเชื้อโรคนั่นเอง และข้อถัดมาก็คือมันยังไม่กันน้ำนะ ถ้าโดนฝนเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง แต่เคสนี้เนี่ยคงน้อยมากนะในการใช้งานที่เราจะไปวิ่งฝ่าฝนแบบนั้นนะครับ เอาเป็นว่าสรุปประมาณนี้ละกันนะ ใครพอมีงบก็จัดไปนะตัวนี้ตอบโจทย์ได้สำหรับหน้ากากที่กรองอากาศได้ค่อนข้างดี เพราะว่าไส้กรองเป็นแบบ HEPA Class H13 เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นการที่กรองอากาศได้ละเอียดมากๆ ดีกว่าหน้ากาก N95 ด้วยนะครับ และถ้าใส่ทุกวันหรือต้องออกไปเจอผู้คน อันนี้ถือว่าคุ้มค่ากับความปลอดภัยในการที่เราจะต้องเสี่ยงกับโควิดนั่นเองนะครับ